สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำข่าวจากผู้จัดการออนไลน์มานำเสนอครับ สนธิชี้การเมืองไทยใกล้สุกงอมแล้ว ถ้าจำเป็นต้องลงถนนเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตก็จะทำ สนธิชี้การเมืองไทยใกล้สุกงอมแล้ว ระบบการเมืองไทยเปิดโอกาสให้โจรคนสีเทาคนมีเงินเข้ามาเล่นการเมือง และเมื่อมีอำนาจทางการเมืองก็จะเกิดเหตุอย่างเช่นเขากระโดง ตอนนี้พรรคเพื่อไทยฟาดฟันพรรคภูมิใจไทยเรื่องเขากระโดง เพราะต้องการเกิดการต่อรองเรื่องสนามกอล์ฟอันพาย ซึ่งการเมืองมีอยู่แค่นี้ อีกทั้งเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เทวดาชั้น สิบสี่ ส่วนจะออกลงถนนหรือไม่ต้องวัดไปตามสถานการณ์ ตนไม่อยากลงแต่ถ้าจำเป็นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตก็จะทำ ซึ่งตอนนี้เริ่มร้อนแรงแล้วอาจต้องรอให้เดือดกว่านี้อีกนิดหน่อย เมื่อวานที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งสื่อเครือผู้จัดการ และเจ้าของรายการสนธิทอล์ก กล่าวถึงการประกาศทิศทางทางการเมืองในการจัดงานความจริงมีหนึ่งเดียวเพื่อชาติครั้งที่สี่ว่า หลักๆแล้ว ผู้ปราศัยแต่ละคนจะมีประเด็นที่พูดถึงสังคมและชาติบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียอธิปไตยของชาติ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กฎหมายใหม่ข้อตกลงใหม่ของ ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลก จะเป็นผลร้ายต่อประเทศอย่างไร และส่วนตัวจะเป็นคนพูดสรุปปิดท้าย พยายามชี้ให้เห็นว่า ประเทศไทยในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาไม่จำเป็นว่าจะเป็นรัฐบาลการเมืองหรือรัฐบาลทหาร ยังมีปัญหาที่คนไทยทุกคนต้องทนกับมันมาตลอด โดยไม่มีใครเข้ามาแก้ไขปัญหากระบวนการยุติธรรมที่ล้มเหลวทุกอย่าง โดยจะยกตัวอย่างหลายเรื่อง เช่นกรณีทนายตั้ม การฉ้อโกงที่มีมากอย่างผิดปกติ เรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังไม่จบ เรื่องเขากระโดงซึ่งเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ทำให้คนไทยช้ำใจที่ศาลฎีกาพิพากษาแล้วว่าเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่อธิบดีกรมที่ดินออกมาแถลงว่าไม่ใช่ จึงจะชี้ให้ประชาชนเห็นทุกอย่าง วันนี้คือประเทศไทยที่เราอยู่มาและตั้งคำถามว่า เราอยากจะอยู่ในประเทศนี้หรือไม่ จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปหรือต้องหาวิธีคิดที่จะทำอะไรเพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศ เพราะทุกวันนี้นักการเมืองไม่ได้สนใจอะไร การเมืองประชาธิปไตยในบ้านเราสามารถตั้งพรรคการเมืองกันได้ง่าย ไม่พอใจไปตั้งพรรคซึ่งไม่ใช่การเมืองที่สร้างสรรค์และคนที่เข้ามาในการเมืองแต่ละคนไม่เหมือนต่างชาติ ระบอบการเมืองไทยเปิดโอกาสให้โจรคนสีเทาคนมีเงินเข้ามาเล่นการเมืองและเมื่อมีอำนาจทางการเมืองก็จะเกิดเหตุอย่างเช่นเขากระโดง นายสนธิยังประเมินสถานการณ์การเมืองณวันนี้ว่า ตอนนี้พรรคเพื่อไทยฟาดฟันพรรคภูมิใจไทยเรื่องเขากระโดง เพราะต้องการเกิดการต่อรองเรื่องสนามกอล์ฟอันพาย ซึ่งการเมืองมีอยู่แค่นี้มีแต่ความเลวทราม และตนจะพูดถึงชั้น สิบสี่ ด้วยว่าเป็นไปได้อย่างไร ถือเป็นการขยี้กระบวนการยุติธรรมไทย ตนคิดว่าถึงเวลาต้องรวบรวมกลุ่มคนที่เห็นด้วยหาวิธีการว่าจะทำอย่างไรให้สังคมไทยหรือนักการเมืองเลวๆได้รับรู้ ส่วนการรวบรวมคนจะมีม็อบหรือไม่ นายสนธิกล่าวว่าไม่รู้ต้องวัดไปตามสถานการณ์ อย่าตั้งคำถามว่าจะให้ตนออกถนนหรือเปล่าเพราะไม่รู้ตนไม่อยากลง แต่ถ้าจำเป็นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตก็จะทำ ซึ่งตอนนี้เริ่มร้อนแรงแล้ว อาจต้องรอให้เดือดกว่านี้อีกนิดหน่อย และคิดว่าสถานการณ์ขณะนี้สำหรับประชาชนอย่างตนใกล้สุกงอมแล้ว แต่สำหรับนักการเมือง พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ดูรายงานสวสีน้ำเงินไม่มีใครแตกถ้านักการเมืองคุมสสและสวได้ แล้วประเทศไทยจะเหลืออะไร เมื่อถามถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าพร้อมคุยกับนายสนธิและทุกฝ่ายนั้น นายสนธิกล่าวว่า ได้เตรียมตัวแล้วโดยจะรวบรวมเรียบเรียงคำร้องเรียนที่จะพูดในวันนี้ เพื่อจะเข้าพบนายกรัฐมนตรี จะยื่นรายละเอียดให้ดูและจะถามคำตอบอย่างตรงไปตรงมาในหลายเรื่องซึ่งทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้น ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ